สวัสดีครับ ผู้รับผลประโยชน์ที่รอรับเงินของสมาคมฌกสสมซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นทายาทนะ มีทายาทที่รอรับเงินสงเคราะห์ ซึ่งต้องนำเรียนทุกท่านแบบนี้นะครับว่าสมาคมจ่ายเงินสงเคราะห์เนี่ยไม่ได้จ่ายครั้งเดียวครบถ้วน เนื่องจากว่าต้องรอผลการหักชำระเงิน ว่าสามารถจะหักเงินได้ครบหรือไม่ ตัวอย่างเช่นในเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด เนี่ยมีทายาทได้รับเงินสงเคราะห์ สมาคมโอนไปแล้วทั้งสิ้น ห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด บาท ห้าสิบหก สตางค์ ก็ถ้าคิดเป็น ร้อยละนะครับ ก็เป็นเงินสงเคราะห์ที่จ่ายคิดเป็นร้อยละเก้าสิบแปด สมาคมจะทำการจ่ายเงินที่เหลือ หลังจากจ่ายเงินครั้งที่หนึ่งภายใน เก้าสิบ วัน เพราะฉะนั้นทายาทอสมที่ได้รับเงินก้อนแรกไปแล้ว ห้าแสนสองหมื่น กว่าบาทที่ผมนำเรียนไปแล้วเนี่ย ท่านก็ต้องรอนะ ภายใน เก้าสิบ วันก็จะมีการจ่ายเงินครั้งถัดไป อยากนำเรียนทายาทผู้รับเงินนะครับว่า ท่านถามมาส่วนตัวว่าทำไมถึง ไม่จ่ายเงินครั้งเดียวให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องนำเรียนแบบนี้ว่าสมาคมเนี่ยไม่ได้หักเงินสงเคราะห์เก็บไว้นะครับ มันเป็นการหักเป็นครั้งคราว ถ้ามีการแจ้งยอดการเสียชีวิต และสมาคมสรุปให้กับคณะกรรมการมีมติ ก็จะจ่ายเงินเป็นครั้งคราวไป จ่ายเป็นรอบเป็นรอบไป โดยจ่ายจากยอดที่หักจากสมาชิก ในแต่ละเดือนนะครับ เพราะฉะนั้น ยังมีสมาชิกสมาคมหลายราย ที่ยังไม่สามารถจะหักเงินได้ ดังนั้นจึงมียอดที่ขาดไป ซึ่งสมาคมก็บอกว่ายอดที่ขาดไปเนี่ย ทายาทผู้รับผลประโยชน์ก็รอนะ งวดถัดไปก็จะโอนให้ไม่เกิน เก้าสิบ วัน หลังจากที่จ่ายเงินครั้งที่ครั้งที่หนึ่ง ซึ่งการจ่ายเงินครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะครับของกุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด เนี่ย ก็มีการจ่ายเงินไปแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ที่ผ่านมานะ เพราะฉะนั้นรอนะครับ สำหรับเรื่องที่ทุกท่านรอคอยอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ การรับ คู่สมรสเป็นสมาชิกสมาคมฌกสสมซึ่งตอนนี้มีข่าวสารล่าสุดนะ ต้องบอกว่าสมาคมจะเปิดรับสมัคร ในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกแปด เป็นต้นไป ดังนั้นท่านต้องเตรียม เตรียมอย่างแรกคือเตรียมเอกสารเกี่ยวกับคู่สมรสให้พร้อมนะครับ เดี๋ยวเราประกาศไปทางการ ว่าต้องใช้อะไรบ้าง ท่านก็จัดเตรียมที่สมาคมประกาศไว้ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเรื่องคู่สมรสอสมนะครับ ตอนนี้คือ คืบหน้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือรับเมษายน หกแปด นี้นะ วันใกล้ถึงละรออีกแป๊บเดียวนะ แล้วก็เงื่อนไขต่างๆต้องมีคุณสมบัติอะไรเอกสารต้องเตรียมความพร้อมอะไรก็จะนำเรียนอัปเดตอีกครั้งหนึ่ง ข่าวสารวันนี้ก็แจ้งให้กับ พี่น้องอสมรับทราบเกี่ยวเรื่องของการจ่ายเงินสงเคราะห์ให้กับทายาทรอบจ่ายกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดครั้งที่หนึ่ง ซึ่งโอนไปแล้วเมื่อ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็อีกเรื่องคือแจ้งความคืบหน้าของคู่สมรสว่าจะเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนเป็นต้นไปรอประกาศเป็นทางการอีกครั้งก็จะนำเรียนให้ทราบอีกครั้งนะครับขอบคุณนะที่ทุกคนกดติดตามกดแชร์คลิปนี้ขอบคุณครับ